อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคนิติธรรม ปลัดเทศบาลตำบลทับมา ขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดจุดบริการประชาชน
เรียนท่าน รองนายกเทศมนตรี นะครับท่าน ปลัด ผู้อำนวยการกองหัวหน้าฝ่าย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านรองผู้กำกับสภ.เมืองระยอง ท่าน ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันภัยจังหวัดระยอง และ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยอง ฝ่ายปกครองนะครับสาธารณสุขอำเภอเมืองระยอง แขวงทางหลวงระยองแขวงส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดระยอง หรือเรียกว่าคปภ.จังหวัดระยอง บริษัทการคุ้มครองหมู่บ้าน ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลทับมา มูลนิธิสว่างพรน้ำดื่มเลยนะครับบริการ สอบถามเส้นทางนะครับในการสู่เส้นทางท่องเที่ยว วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับในการตั้งจุดนะครับตรวจนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับผมซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่นะครับทางฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ช่วยจับนิดหนึ่งนะครับ ครับตากล้องก็ จับของเทศบาลตำบลทับมานะครับได้เล็งเห็นความสำคัญ
อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ
อยู่แล้วนะครับในการตั้งจุดบริการพี่น้อง
ผมแบบปิดอีกรูปหนึ่งนะครับ
หนึ่งครับผม
ตอบได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือเลยครับเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับผมในการเปิดจุด บริการแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ รถพ่วงกรุณาใจเย็นๆนะครับ
ขับรถ ปลอดภัยนะครับดูแลเรื่องกฎจราจรให้ด้วย
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับเนื่องจากทางเทศบาล ตำบลทับมานะครับได้เปิดจุดบริการนะครับกับ ขอบคุณฮะขอบคุณทุกคันเลยนะครับขอบคุณ นะครับ เหยียบสัก60พอครับ
1 2 3ครับ
อ๋อน้องไอซ์เก็บภาพน้องไอซ์ด้วยมีสาวๆ FC
น้องผู้นำก่อนครับ
โอเค
เดี๋ยวขอแบบเห็นป้ายโครงการนิดนึงนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตมองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกรูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ หนึ่ง สอง สามครับ